พี่ๆครับเวลาเราไป Company Visit เนี่ยนะครับคำถามสำคัญสำคัญที่เราควรจะเตรียมไปถามผู้บริหารเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
อ่ะพี่โน้ตครับเวลาเราไป Company Visit นะพี่โน้ตคิดว่าเรามีคำถามอะไร ที่มันจำเป็นมากที่จะต้องถามผู้บริหารแล้วมันมันจะได้เปรียบมากในตอนนั้นนะ
โอ้โหถ้าเป็นในเรื่องของคำถามเนี่ย คำถามแบบ basic ง่ายที่สุดแต่ว่าเชื่อว่าเป็นคำถามที่ทุกคนต้องอยากรู้อันดับแรกเลยคือเป้าหมายการเติบโตของกิจการนะครับคือปกติยังไงทุกบริษัทเนี่ยทุกๆปีเขาต้องมีการวางเป้าหมายของเขาอยู่แล้วว่าปีนี้เขาจะเติบโตเท่าไหร่เป้ารายได้เขาจะขยายมีการเติบโตของยอดขายเนี่ยขยายตัวกี่เปอร์เซ็นต์
อืม อืมครับ ครับ
นะครับก็จริงๆตรงนี้เนี่ย ผมว่าเชื่อว่าถามทุกบริษัทเขามีตัวเลขอยู่แต่ว่าในส่วนของคำถามตรงนี้เราได้ตัวเลขมาจริงแต่ว่าตัวที่เราจะมา confirm ตรงนี้ก็คือคำถามที่สองที่เราจะยิงต่อไป
อืม
นะครับซึ่งเป็นคำถามในเชิงคุณภาพก็คือเขามีแผนงานอะไรที่บอกว่า เขาจะสามารถทำให้ตัวเลขที่เขาตั้งตรงนี้เนี่ยมันสามารถไปถึงตัวเป้าหมายตรงนี้ได้
อือฮึ
นะครับก็คือ business plan ของเขานะครับอันนี้ในส่วนของคำถามเนี่ยตรงตรงจุดนี้เนี่ยอันนี้พี่มองว่ามันเป็นคำถามแบบ basic ที่สุดนะครับแต่
เป้าเป้าหมายของพี่นี่พี่มองไงมั่งนะไอ้คำว่าเป้าหมายอ่ะมีมีอะไรในเป้าหมายบ้าง
เป้าหมายเป้าหมายก็คือ คือในแง่ของการเติบโตก็คือเราเราดูในส่วนของว่าถ้าเป็นเป้าระยะสั้นก็คือเป้าของปีนี้เนี่ยเขาเติบโตเท่าไหร่นะครับแต่จริงๆเนี่ยเป้า
ยอดขายใช่ไหมฮะ
ยอดขายหรือบางบริษัทไม่ใช่ยอดขายอาจจะเป็นรายได้นะครับแต่ว่าจริงๆเนี่ยอันนี้คือเป็นเป้าเป็นในส่วนของแบบระยะสั้นก่อนนะครับแต่ถ้าเป็นเป็นจริงๆเนี่ยถ้าเป็นบริษัทที่เขาวางแผนมาดีจริงๆเนี่ยเขาจะมีเป้าปีนี้แล้วก็เป้าในในส่วนของ
อ่า อ๋อ อือฮึ
target อีกสักสามปีข้างหน้านะครับแล้วก็เราเราไอการถามคำถามอย่างนี้เนี่ยมันทำให้เราเช็คแล้วว่าตัวแผนธุรกิจของเขาเนี่ยที่เขาวางไว้เนี่ยมันดีขนาดไหน
หมายหมายความว่าเป้าหมายนี่คือดูระยะสั้นแต่ส่วนระยะยาวเราไปเป็นเรื่องของกลยุทธ์อย่างนั้นเหรอ
อ่าอะไร อ่าเรื่องกลยุทธ์เพราะว่าเนื่องจากเราเป็น วี ไอ เนี่ยคือจริงๆเนี่ยถ้าเป็นนักลงทุนในตลาดเนี่ยเขาจะชอบบอกว่าปีนี้กำไรเท่าไหร่เขาจะมองแค่ตรงนี้แต่ว่าเนื่องจากเราเป็น
ปีเดียว
วี ไอ เนี่ยเราควรที่จะมองธุรกิจของเขาให้ยาวกว่าใน timing หนึ่งปีเราควรจะมองเป็นว่าหลังจากปีนี้ไปเนี่ยธุรกิจเขาจะสามารถเติบโตยังไงต่อกลยุทธ์ของเขาเนี่ยเป็นยังไงนะครับอันนี้ในส่วนของคำถามเนี่ยมันอ่าอันนี้เป็นคำถามแบบเริ่มต้น basic นะครับแต่ว่าในส่วนของเชิงลึกเนี่ยอ่าของพี่ก็จะอยากถามทศเหมือนกันเพราะว่าทศมีโอกาสไป
อือฮึอือฮึ
visit บ่อยนะครับมันมีคำถามเชิงลึกในช่วงในเชิงที่ว่าเราสามารถจะวิเคราะห์ตัวผู้บริหารอะไรเพิ่มเติมกว่านี้ได้อีกไหมครับ
คือคือโดยส่วนตัวผมนะผมมองว่าคำถามเนี่ยมันจะแบ่งเป็นสองกลุ่มมันจะแบ่งเป็นคำถามที่มันเชิงตัวเลขกับคำถามในเชิงคุณภาพซึ่งโดยปกติแล้วคำถามเชิงตัวเลขอ่ะหาได้ทั่วไปอยู่ละค่อนข้างที่จะหาได้ในข่าวในหนังสือพิมพ์ในอะไรทั้งหมดในเว็บไซต์ในอินเทอร์เน็ตนี่มันค่อนข้างจะมีตัวเลขเพราะว่าผู้บริหารเขาเขามักจะพูดตัวเลขเดิมเพราะว่าส่วนใหญ่คนก็ถามแบบ ยอดรายได้เท่าไหร่
ครับ
อัตรากำไรเป็นยังไง อะไรเงี้ยก็ทั่วไปใช่ไหมแต่คราวนี้เนี่ยไอ้คำไอ้สิ่งที่ผมมองว่ามันได้ประโยชน์มากๆจากการไป Company Visit มันเป็นปัจจัยคุณภาพ อย่างที่เคยบอกในเทปแรกๆไปแล้ว มันอาจจะเป็นว่า น้ำเสียงผู้บริหารเป็นยังไง ดูดูทั้งหมดทำงานจริงไหมเพราะบางทีเราอ่านจากข่าวเงี้ยเราต้องการที่จะเติบโต สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี มันจบแค่ตรงนั้นมันแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เราไม่เข้าใจว่า ทำไมก็ถึงคิดถึงตัวเลข สามสิบ ขึ้นมาได้ เขาเห็นอะไร ปัจจัยแวดล้อมมันเป็นยังไง เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยผมว่าค่อนข้างสำคัญ เพราะงั้นโดยหลักการถ้าเป็นผมผมจะเน้นในปัจจัยเชิงคุณภาพเป็นหลัก และอีกอย่างที่ที่ผมชอบถามมากๆมากๆมากๆคือ คือเวลาไปผู้บริหารมันก็จะ คือทุกคนไม่มีพูดว่าไม่ดีเนาะ ทุกคนก็จะบอกว่าอ่าเราจะโต
ทุกคนก็จะบอกว่า
สามสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะโตหนึ่งเท่า
ใช่
เราจะอะไรทั้งหลาย
คือทุกคนจะ present แต่สิ่งดีๆมา
ใช่แล้ว
เพื่อให้นักลงทุนเนี่ยสบายใจแต่จริงๆแล้วอ่ะจริงๆถ้าเราจะวิเคราะห์เนี่ยเราไม่ควรที่จะเชื่ออะไรที่มันเป็นเรื่องดีอย่างเดียวจริงๆเราเราควรจะมีคำถามในอีกมุมมองหนึ่ง
ใช่ครับ ใช่ ใช่เพราะงั้น
นะครับ
โดยหลักการผมผมจะเน้นไปที่ความเสี่ยง คือคือเชื่อผมไหมผมเท่าที่ผมไปคุยกับผู้บริหารมาเยอะเนี่ย เมื่อไหร่ก็ตามผลประกอบการดี เขาจะบอกว่า มันดีด้วยตัวบริษัท ถูกไหมฮะ แต่พอเมื่อไหร่ผลประกอบการเริ่มเริ่มแบบเริ่มเริ่มแบบเริ่มมีความถามแล้ว มันจะเริ่มเป็นว่าเศรษฐกิจไม่ดี
สิ่งแวดล้อมไม่ดี
อ่าใช่ คือมีน้อยบริษัทมากที่จะที่จะบอกว่าเออเนื่องจากเราเดินกลยุทธ์พลาดไป แต่ว่าอันนี้เป็นหน้าที่ของเรา เพราะงั้นสิ่งที่ถามสิ่งที่ผมชอบถามมันจะเป็นเชิงของความเสี่ยง เพราะเชิงความเสี่ยงหมายว่าอะไร คือว่า คือจุดตายของบริษัทเนี่ยผมจะชอบถามคำถามที่บริษัทมักจะไม่อยากจะตอบ แต่มันเป็นคำถามที่สำคัญกับเรา จุดตายบริษัทคืออะไร ความเสี่ยงที่สำคัญที่สุดของบริษัทคืออะไร เพราะว่าตอนเขา present เนี่ยมันมักจะมีแต่ด้านบวกนะฮะ แต่เราก็ต้องบอกว่าแล้วคุณกลัวอะไรล่ะ บางคนบอกอาจจะบอกว่า เออ บริษัทเราพึ่งพิง กฎระเบียบภาครัฐค่อนข้างเยอะ มันเป็นความเสี่ยงนะ เพราะว่าถ้าเกิดกฎระเบียบภาครัฐเปลี่ยน ทุกอย่างมันก็จบ
อ่ะใช่ครับ
ถูกไหมฮะทุกอย่างมันก็มันที่พูดมาทั้งหมด มันจะไม่เป็นจริงเลย ถ้าเกิดอันนี้เกิดขึ้นเนี่ยผมจะชอบถามประเภทนี้ และอีกข้อหนึ่งที่ที่มันเป็นอะไรที่ดีมากในการถามคือถามเกี่ยวกับคู่แข่ง
ครับ
แต่ส่วนใหญ่มักจะไม่ค่อยอยากจะตอบ เพราะว่ามันเหมือนเป็นการพาดพิงนะ แต่ผมจะถามในเชิงว่า ผมจะไม่ให้วิจารณ์คู่แข่งหรอก เพราะว่ามันค่อนข้างล่อแหลมไปนะ แต่แบบสิ่งที่สำคัญและก็ควรจะถามคือ ถามเขาว่าคู่แข่งที่เขาคิดว่าเก่งที่สุดเนี่ยคือใคร จุดนี้สำคัญเพราะอะไร เพราะเวลาที่เรามาคุยกับทางบริษัทเนี่ย เราไม่ได้ข้อมูลของบริษัทนี้บริษัทเดียว การที่คนคนหนึ่งเนี่ยจะยอมรับอีกคนคนหนึ่งว่าเก่งได้เนี่ย สำหรับผมนะผมมองว่าอีกคนหนึ่งอ่ะ ต้องเก่งแบบเก่งมากๆอ่ะการที่บริษัทหนึ่งจะยอมรับคู่แข่งอีกคนว่าเก่งได้แปลว่าต้องเก่งทำให้เราเริ่ม เหลือบตาไปมองคู่แข่งแล้วว่าเออแล้วคู่แข่งเขาดียังไงมีอะไรที่มันเป็นจุดเสียบ้างเนี่ยนะจุดนี้ทั้งหมดนี้มันเป็นข้อดีที่เกิดขึ้นจากการไป visit
จริงๆ ตรงนี้เนี่ยเรื่องคู่แข่งเนี่ยพี่มองเป็นประเด็นสำคัญนะเพราะว่าการที่ผู้บริหารเนี่ยสามารถที่จะวิเคราะห์คู่แข่งได้ทุกอย่างได้ทุกรูปแบบแปลว่าเขาสามารถที่จะเหมือนกับมองตัวเขาวางแผนตัว
อืม
business ของเขาไว้รองรับการร้อยรับมือคู่แข่งแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขาสามารถตอบคำถามตรงนี้ได้เนี่ยอย่างน้อยเราสบายใจได้อย่างหนึ่งแล้วว่าโอเคผู้บริหารคนนี้มีฝีมือในระดับหนึ่งที่ในแง่ของการที่ว่าดู business ของเขาแล้วก็วางแผนในอนาคตเพื่อที่จะชนะคู่แข่งคนนั้นนะครับ
ก็หวังว่าอาทิตย์นี้เราจะตอบคำถามนักลงทุนได้อย่างครบถ้วนนะครับ